ฮ่าฮาย เป็นไงกันบ้างได้ยินเปล่า หนึ่งสองสามสี่ อ่าไงล่ะไงล่ะเสร็จแล้วโว้ยทำเสร็จแล้วโว้ย <laughs> เฮ้ยมันเต็มตัวนะเว้ยตัวเนี้ย ตอนนี้เต็มตัวนะเว้ยตอนนี้เต็มตัวนะเว้ยเสียงก็ไม่กักขาแล้วใช่ไหม มันจะไม่มีเสียงแบบ ออกมาแล้วใช่ปะ โอ้ตั้งค่าหลายอย่างเลยรอบนี้น่าจะเป็นอะไรที่ราบรื่นและดีขึ้นเยอะเลย คิดว่านะ อ่าขอไปดูตรงนี้หน่อยแล้วกัน อ่าอันนี้คือต้องเปิดอีกเครื่องมาคือเปิดโน้ตบุ๊กอีกเครื่องเพื่อมาอ่านแชท ขอแป๊บหนึ่งนะ <laughs> มันต้องหันไปดูแล้วโมเดลน่าจะหลุด เอขึ้นไหมวะ เดี๋ยวต้องขอกด live stream ตัวเองดูก่อนว่าผมมันไม่เห็น อ่า เพราะว่ามือถือก็มาถ่ายแล้วไงแทนที่จะเอามาอ่านแชทอะไรเงี้ย ปิดเสียงทันไหม รอกูได้คอมก่อนเถอะคุณโมลิ <laughs> สู้ๆครับ ขอให้ได้ไวๆโอ้ยสวัสดีคุณคิ้วกลม <laughs> ทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วอ่า หน้าหลุดยังวะ อืมอ๋อโอเคโอเคต่อติดแล้ว อ่า มันต้องหาที่วางโน้ตบุ๊กดีๆครับไม่งั้น หันพอหันไปอ่านเม้นทีมคงแบบอ่าตัวน่าจะหลุดอ่ะ อืม อืมอ่าแล้วก็มีวิญญาณเก้าอี้อยู่ข้างหลังด้วยนะไอ้ในเก้าอี้ฟ้าๆเนี่ย มันมันมีวิญญาณอยู่ข้างหลัง เป็น stand stand เก้าอี้อยู่อยู่ด้านหลัง ไม่แน่เก้าอี้อาจจะเป็นร่างจริงก็ได้ส่วนตัวที่ใส่แว่นขยับเนี่ยอันนี้เป็น stand เลย เออเอ้ยอันนี้แล้วก็อยากอยากจะให้ดูมากเลยก็คือนี่กำหัว นี่เห็นป่ะเห็นเห็นเห็นแสงที่แว่นไหมเนี่ยแสงเนี่ยแสงแสงเห็นป่ะ นี่ นี่ คุณโมลีเกลียวกาด คอนเซปต์ช่อง <laughs> เอาหน่าเอาหน่า อ่าบอกเลยว่า เปิดหลายโปรแกรมเหี้ยๆเลยแล้วแม่ง lag แน่นอน การการ stream แม่งจะ lag มากๆอ่ะแล้วก็การเอ่อ การวาดก็จะ lag ด้วยเช่นกัน แต่ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ขอลองสักรูปแล้วกัน อ่า ขออีกตำแหน่งคีย์บอร์ด โอเคเสียงดังนิดนึงแต่ใช้ได้แหละโทษที อืม จริงๆตัวละครปรับละเอียดได้มากกว่านี้นะแต่แหลกเกินไปไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ คือถ้าแหลกกว่านี้แม่งวาดรูปไม่ได้จริงๆอ่า ขอวาดเป็นไอ้นี่แล้วกัน วาดตัวเอง ถ้าคุณเห็นว่าด้านล่างมันมีพื้นที่เปล่าๆใช่ไหมอันนั้นเป็นพื้นที่สปอนเซอร์เผื่อเผื่อมีคนต้องการสปอนก็เอามาแปะไว้ <laughs> เตรียมพื้นที่สปอนเซอร์ไว้พร้อมเลย อ่าฮะ อ่าไม่ไม่ต้อง layer นี้ <laughs> เกือบผิด layer แล้วกู แหม ไอเนี่ยเห็นอ่า เรียกว่าอะไรว่า พี วี ของอ่าโพลีกอนน่ะ ที่เป็นเหมือนจะเป็น VTuber เนี่ยแหละ อ่าคือแบบงานแม่งสวยเหี้ยเลย คือแบบไอ้เหี้ยงานคุณภาพสัสๆแล้วแล้วประเด็นคือมาตอนที่แบบทำ live ทู ดี เสร็จพอดีแบบไอ้ พอจะทำอันนี้มันก็มีคนมาทำด้วยแม่งเอ้ย แต่แบบ เอ้ยแต่ยังไงงานก็คุณภาพจริงแบบโอ้ว้าว อะไรเงี้ยแบบเหี้ยเจ๋งสัส อ่าคนดูกี่คนวะเนี่ย สองคน เยี่ยมไปเลยว่ะ อันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวนะเพราะเดี๋ยวก็ไปกินข้าวแล้วหิว หรือว่าจะแบบเปิดไลฟ์ทิ้งไว้ <laughs> จะดีอ่ะ อืม อ่าวงกลม วงกลมคือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ไอ้สัตว์เลย แค่แว่นกลมๆมันมันยากเลยวะ โอเคได้แล้วทีนึง is me ตัวฉัน ทุเรศอะทำไมวาดทุเรศอะไม่หลับไม่ได้ มันเป็นนักวาดภาษาอะไรวะเนี่ยวาดให้ห่วยแตกชิบหายเลย อืม อ่าจริงๆอ่าโมเดลนี้ทำตามมาสองข้างนะแต่ด้วยความที่ว่าผมมันบังก็เลย ไม่ <laughs> สามารถมองเห็นตาข้างได้ เป็นเรื่องน่าเศร้านิดๆที่เราจะไม่มีทางที่เห็นตาข้าง เอาหน้าเดี๋ยวก็ทำอ่าคลิป live ทู ดี ออกมาอยู่ดีเพราะงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้เห็นใต้ข้างอยู่ดีถึงมันจะดูน่ากลัวนิดนึงก็ตาม <laughs> อ่านี่มีคนดูอยู่จริงปะวะ กดเข้ามาแล้วหายไปงั้นเลย ไม่รู้อ่ะ ชอบซาวเพลงจุลศิษย์มากเลย S O U L นี่หว่า จิตวิญญาณ อย่า ต่างหูรูปเก้าอี้ ฮะนี่แหละออริชัน วาดโคตรรีบเพราะว่าหิวข้าว แปลว่าสวย มือทุเรศจัดอะขอดีๆหน่อยอ่า แปลว่าสุดยอดไปเลยจ้า เซอร์เซอร์นิดนึงไม่มีเขาเอ้ยมีเขา ไม่มีหนวด แต่แต่มีเครา อืม อ่าเอาแค่นี้พอจบ บาย ถือว่าเป็นการ test ที่คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะ <laughs> เอ้ย คอค่ะ <coughs> โอเค บ๊ายบาย แค่นี้แหละ ไปละ กุลัก